ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกูจะพาทุกคนมาพูดถึงเรื่องเวลาค่ะเพราะว่าหลายคนบอกว่าเวลาไม่มีเลยวันนี้ที่จะทำงานประจำเนี่ยเวลาก็หมดไปแล้วจะให้มาทำอะไรอย่างอื่นอ่ะก็คงเป็นไปไม่ได้ค่ะจริงๆแล้วเราอยู่บนโลกใบเดียวกันจริงไหมคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือจริงแล้วเวลามันก็มีเท่ากันอย่างที่ทุกคนทราบแหละใครที่บอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาก็จะมีคนบอกว่าเวลามีเท่ากัน24ชั่วโมงเราก็รู้มาตลอดเลยว่าเวลามีเท่ากัน24ชั่วโมงแล้วทำไมวันนี้ผลลัพธ์ในชีวิตของคนเราถึงไม่เท่ากันบางคนได้มีเวลาไปเที่ยวบางคนก็ได้แต่นั่งทำงาน ทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ล่ะคะต้นสายปลายเหตุอยู่ที่ตัวเรา ทุกคนฟังคำนี้นะผลที่เกิดเกิดจากเหตุที่เราปรุงค่ะวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราก็คือสิ่งที่เราจัดการ ผลลัพธ์ในชีวิตเราอยู่ที่เราจัดการเวลาชีวิตของเราค่ะเพราะเราทุกคนอยากมีความสุขทำไมเราถึงจัดการชีวิตของตัวเราให้มีความสุขไม่ได้ตลอดเวลาเพราะพลังงานมีขึ้นมีลงค่ะวันนี้อารมณ์ดี พรุ่งนี้อาจจะอารมณ์เสียเช้านี้อารมณ์ดีเย็นนี้ก็อาจจะอารมณ์ไม่ดีจริงไหมคะวันนี้ความสามารถในการรักษาระดับพลังงานให้คงที่อยู่ได้ตลอดเวลาก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความสามารถในการควบคุมตัวเรามากขนาดไหนเหตุการณ์ที่เราเผชิญเหตุการณ์ที่เราได้พบเจอเราเลือกที่จะแสดงออกกับเหตุการณ์นั้นอย่างไร ทีนี้กลับมาที่เวลาค่ะทุกคนอยากมีเวลาใช่ไหมคะครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากมีเวลาค่ะรู้ไหมว่าครูตัดสินใจลาออกจากงานเพราะว่าอยากมีเวลาค่ะ ในวันนั้น การตัดสินใจครั้งนั้นดีที่สุดแล้วค่ะสำหรับครู วันนี้เราจะไม่ย้อนกลับไปถึงในวันอดีตที่ผ่านมาเพราะมันได้จบลงไปแล้ว แต่ครูภูมิใจทุกครั้งกับการตัดสินใจในทุกๆครั้งของเรานะคะเพราะการตัดสินใจทุกครั้งของตัวเราคือเรา เป็นคนเลือกที่จะทำแบบนั้นไม่มีใครตัดสินใจไม่ดีที่สุดหรอกค่ะในช่วงจังหวะเวลาที่เราต้องตัดสินใจทุกคนจะเลือกตัดสินใจที่ดีที่สุดเสมอ เวลาก็เหมือนกันค่ะเวลาของคนเรามีเท่ากัน24ชั่วโมงถ้าเราเอาเวลามาจัดแบ่งนะคะมันจะได้เวลาเป็น3ช่วงค่ะก็คือส่วนแรกก็คือ8ชั่วโมงที่1 8ชั่วโมงที่1เราใช้กับงานใช่ไหมคะ8ชั่วโมงแรกเราใช้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานวันนี้เราไปเช้าเย็นกลับคือเราทำงาน8ชั่วโมงที่2คือเราใช้เวลาเกี่ยวกับการใช้กิจวัตรประจำวันของตัวเราเองอาบน้ำแต่งตัวดูหนังดูละครมีเวลาเล่นกับลูกจริงไหมคะทีนี้เราใช้ไปทั้งหมด16ชั่วโมง เรามีเวลาเท่ากัน24ชั่วโมงทุกคนเห็นอะไรไหมเรายังเหลือเวลาอีกตั้ง8ชั่วโมงในการที่จะทำให้ชีวิตหรือคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น ใครหลายคนลืมช่วงเวลานี้ไป เรายังมีช่วงเวลานี้เหลืออยู่นะคะ ความสามารถในการทำความฝันของตัวเราก็ถูกกำหนดด้วยวัยของเราค่ะ วันนี้ถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องนี้เร็วมากเท่าไหร่คะ เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างคุ้มค่าที่สุดทุกคนว่าจริงไหม เราไม่รู้หรอกว่าเราจะจากโลกนี้ไปวันไหน แต่ถ้าวันนี้เวลาที่เหลืออยู่ และเราตื่นรู้ได้เร็ว เราหยิบเวลาช่วงจังหวะนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ผลลัพธ์ที่เราได้รับก็คือเราจะมีความสุขในการใช้ชีวิตของตัวเราเอง จริงไหมคะ ในวันที่ครูลาออกจากงานค่ะ ครูได้เวลามาก็จริงนะทุกคน แต่สิ่งที่เป็นบททดสอบให้กับเราค่ะ เรามีความสามารถในการควบคุมตัวเองได้หรือเปล่า ให้ใช้เวลาที่เราเรียกร้องมาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ถ้าเรามีเวลาแต่เราไม่สามารถควบคุมตัวเราเองให้ใช้เวลาที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์ได้เวลานั้นก็ไม่มีคุณค่า ทุกคนว่าจริงไหมคะ วันนี้ความสามารถในการควบคุมตัวเองมีผลต่อเวลาที่เราได้รับมากๆเลยนะคะ หากวันนี้เรามีเวลาของเราที่เราได้รับ และเราใช้ทุกช่วงจังหวะชีวิตให้มีความสุข ใช้ทุกช่วงจังหวะที่ชีวิตให้มีความคุ้มค่ามากที่สุด เวลาเท่าไรก็สามารถสร้างผลลัพธ์ในชีวิตของเราได้ค่ะ ถ้าเราจัดการมันได้ดีที่สุดนะคะครูอยากจะฝากให้ทุกคนได้ตระหนักได้รับรู้ได้รู้ถึงเวลาที่เรามีอยู่ค่ะ แค่เรานำทุกช่วงจังหวะชีวิตมาใช้ให้คุ้มค่า วันนี้ต้องทำอะไรคะทำให้ดีที่สุด วันนี้ต้องอยู่กับใครคะ อยู่ให้ดีที่สุดค่ะ จงใช้ทุกช่วงจังหวะให้คุ้มค่า ให้ดีที่สุด จงเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในทุกวินาทีที่เราได้อยู่บนโลกใบนี้ค่ะ แล้วเวลาคุณค่าของชีวิตจะทวีคูณมากขึ้น วันนี้นะคะ ถ้าเราเห็นคุณค่าในสิ่งใด สิ่งนั้นจะมีคุณค่าขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ทุกคนก็อยากประสบความสำเร็จค่ะ แล้วเวลาก็มีผลต่อความสำเร็จของตัวเราเองค่ะ ในฐานะที่ครูรู้จักกับกฎแรงดึงดูดนะคะ กฎแรงดึงดูดสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับทัศนคติที่เรามองต่อสิ่งที่เราเป็นอยู่ค่ะ หากเรามีทัศนคติที่ดีนะคะ ไม่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคจะเข้ามาถาโถมเราขนาดไหนนะคะ เราจะผ่านมันไปได้ค่ะ เพราะทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามีข้อดีซ่อนอยู่เสมอ วันนี้ที่เราผ่านมันไปไม่ได้ เรามัวแต่ไปมองหาข้อเสียที่เกิดขึ้นในปัญหานั้น ปัญหาที่มันเกิดขึ้นค่ะ ไม่ได้เป็นปัญหา แต่เป็นเพียงความท้าทายที่เข้ามาทดสอบในชีวิตของเราว่า เราได้ผ่านความท้าทายนี้ไปได้หรือเปล่า ทุกคนรู้ไหมว่าทุกความท้าทายที่มันเกิดขึ้น เข้ามาทดสอบหรือได้เข้ามาพัฒนาจิตใจของตัวเราว่า เราได้พัฒนาตัวเองในการคิดแก้ปัญหานี้หรือเปล่า บางคนปัญหาเข้ามา ก็ยังไม่ได้คิดที่จะแก้ปัญหาเลย ก็ยอมแพ้ปัญหาไปเสียก่อน หน้าที่ของเราคือก้าวข้ามผ่านได้ทุกปัญหาค่ะ หากเราคิดที่จะก้าวนะคะ แต่ถ้าวันใดถ้าเราคิดว่าไม่ผ่าน ไม่ได้ มันก็คือไม่ได้ค่ะ วันนี้นะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมาจะเกิดอะไรนะคะ ขอให้แค่เวลาที่เราอยู่ตรงเนี้ย เรารู้ตัว เรามีสติว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วทำวันนี้วินาทีนี้ให้ดีที่สุด อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะครูกุ้งเจ้าหญิงแห่งความสุข ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ